กฎหมายน่ารู้ เรื่องการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง ลักษณะของการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง 1. การขายสินค้าออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ 2. การขายผ่านแอปพลิเคชันหรือโฆษณาผ่านสื่อโทรทัศน์ที่ให้โทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อ เรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับการขายตรงและตลาดแบบตรง ขายตรง หมายถึง การทำตลาดสินค้าหรือบริการในลักษณะของการนำเสนอขายต่อผู้บริโภคโดยตรง ตลาดแบบตรง หมายถึง การทำตลาดสินค้าหรือบริการในลักษณะของการนำเสนอเพื่อให้ผู้บริโภคติดต่อกลับมาเพื่อซื้อสินค้า
การจดทะเบียนเป็นผู้ทำการตลาดแบบตรง รู้หรือไม่ ผู้จำหน่ายสินค้าทางอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากจะต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แล้ว ยังต้องจดทะเบียนเป็นผู้ทำการตลาดแบบตรง และวางหลักประกันกับสคบ.ด้วย ผู้ที่สามารถยื่นจดทะเบียนได้จะเป็นบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคล ได้แก่ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนจำกัด และบริษัทจำกัด โดยจะต้องระบุประเภทของสินค้าหรือบริการ และวิธีการขายสินค้าหรือบริการ ประเภทหรือชนิดของสินค้าหรือบริการมีดังนี้ครับ วิธีการขายสินค้าหรือบริการมีดังนี้ครับ สินค้าที่ไม่สามารถขายได้ในธุรกิจแบบตรง และธุรกิจตลาดแบบตรง ได้แก่ ยา เครื่องมือการแพทย์ ปุ๋ย และสุราครับ หลักการเขียนวิธีการขาย ข้อความในการเสนอขายสินค้าบริการให้เป็นไปตามกฎกระทรวง และให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการคุ้มครองผู้บริโภคด้านโฆษณามาบังคับใช้ในการสื่อสารข้อมูล
ขั้นตอนการจดทะเบียนธุรกิจแบบตรง ขั้นแรกเราต้องไปยื่นเอกสารขอจดทะเบียนที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค แล้วรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ1วัน ขั้นที่2เราต้องรอให้เจ้าหน้าที่ทำหนังสือเอกสารให้นายทะเบียนนำไปพิจารณาเป็นเวลา6วัน ขั้นที่3นี้จะใช้เวลา3วัน ถ้าหากนายทะเบียนตรวจสอบเอกสารแล้วไม่เห็นชอบ ผู้ยื่นจดทะเบียนต้องกลับไปแก้ไขเอกสารใหม่ แต่หากนายทะเบียนเห็นชอบแล้ว นายทะเบียนจะแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ยื่นจดทะเบียนนำหลักประกันมาวางได้เลย ต่อมาในขั้นที่4นี้ เจ้าหน้าที่จะจัดทำหนังสือแจ้งผู้ยื่นทำขอทะเบียนให้มาวางหลักประกัน ขั้นตอนที่5ผู้ยื่นจดทะเบียนวางหลักประกันให้เรียบร้อยใน30วัน โดยกรณีเป็นบุคคลต้องวางเงินจำนวน 5,000 บาท ส่วนกรณีเป็นนิติบุคคลวางเงิน 25,000 บาท ขั้นตอนที่6นายทะเบียนดำเนินการจดทะเบียนใช้ระยะเวลา3วัน และขั้นตอนที่7ผู้ยื่นจดทะเบียนรับทราบเรื่องเป็นอันจบขั้นตอนของการจดทะเบียน
กฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้บริโภคที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจตลาดแบบตรง รายการเอกสารการซื้อขายในการส่งมอบการซื้อสินค้าและบริการ มาตรา 30 ผู้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง มีหน้าที่ส่งมอบเอกสาร โดยเอกสารจะต้องมีข้อความภาษาไทยที่อ่านเข้าใจง่าย ระบุชื่อผู้ซื้อผู้ขาย ระบุวันที่ซื้อขาย และวันที่ส่งมอบสินค้าและบริการ และมีการระบุสิทธิของผู้บริโภคในการเลิกสัญญา โดยตัวอักษรนั้นจะต้องเด่นชัดกว่าข้อความทั่วๆไป มาตราที่ 31 คณะกรรมการมีอำนาจกำหนดรายละเอียดในเอกสาร โดยถือเอาราคาและประเภทของสินค้าหรือบริการเป็นสำคัญ โดยเอกสารต้องมีรายการอย่างน้อย 7 อย่างดังนี้ 1. รายละเอียดตามมาตรา 30 2. เวลา สถานที่ วิธีการชำระหนี้ 3. สถานที่ วิธีการส่งมอบสินค้า 4. วิธีการเลิกสัญญา 5. วิธีการคืนสินค้า 6. การรับประกันสินค้า และ 7. การเปลี่ยนสินค้าในกรณีที่สินค้านั้นชำรุด มาตรา 32 หากผู้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง ไม่มีเอกสารรายการตามมาตรา 30 และ 31 สัญญาจะไม่มีผลผูกพันกับผู้บริโภค มาตรา 37 คำรับประกันสินค้าหรือบริการต้องเป็นภาษาไทย และระบุสิทธิของผู้บริโภคในการเรียกร้องสิทธิตามคำรับประกันที่ชัดเจน สิทธิที่ผู้บริโภคควรรู้ มาตรา 33 การซื้อสินค้าหรือบริการจากตลาดแบบตรง ผู้บริโภคมีสิทธิบอกเลิกสัญญาโดยการส่งหนังสือแสดงเจตนาไปยังผู้ประกอบธุรกิจภายใน 7 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับสินค้าหรือบริการนั้นๆ มาตรา 36 ให้ผู้ประกอบธุรกิจคืนเงินเต็มจำนวนให้แก่ผู้บริโภคภายใน 15 วัน นับตั้งแต่ได้รับหนังสือแสดงเจตนา หากไม่คืนภายในระยะเวลาที่กำหนด จะต้องโดนชำระเบี้ยปรับตามอัตราที่คณะกรรมการนั้นประกาศกำหนดให้แก่ผู้บริโภคไว้ มาตรา 35 หากสินค้าหรือบริการนั้นบุบสลาย หรือสูญหายเพราะความผิดผู้บริโภค ให้ผู้บริโภคชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจ เว้นแต่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นตามปกติจากการเปิด ประกอบ หรือผสมเพื่อใช้สินค้าหรือบริการ
บทลงโทษ กรณีผู้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงไม่ได้จดทะเบียน ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และปรับอีกวันละไม่เกิน 10,000 บาท ตลอดระยะเวลาที่ยังฝ่าฝืนอยู่ กรณีขัดขวางเจ้าหน้าที่ หรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการ ตามมาตรา 5 หรือ 16 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 5 เจ้าหน้าที่มีอำนาจในการทำหนังสือเรียกบุคคลมาชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆ สามารถเข้าไปสถานที่ทำการของผู้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง เพื่อตรวจสอบหลักฐานและเก็บสินค้าไปตรวจสอบได้โดยไม่ต้องชำระเงิน มาตรา 16 คณะกรรมการสามารถสั่งให้บุคคลมาชี้แจงข้อเท็จจริง ส่งเอกสารหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้องได้ มาตรา 22 ห้ามไม่ให้ผู้ประกอบกิจการขายตรงเก็บค่าธรรมเนียมในอัตราสูงกว่ากำหนด และมาตรา 28 ข้อความสื่อสารข้อมูลเพื่อเสนอขายต้องเป็นไปตามกฎกระทรวง กรณีไม่ปฏิบัติตามมาตรา 22 และ 28 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 30 ผู้ประกอบธุรกิจแบบตรงมีหน้าที่จะต้องส่งมอบเอกสารการซื้อขายให้แก่ผู้บริโภค และมาตรา 37 คำรับประกันให้จัดทำเป็นภาษาไทย ระบุสิทธิในการเรียกร้องให้ครบถ้วนเป็นไปตามที่กำหนด กรณีที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรา 30 และ 37 ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 30,000 บาท กรณีเมื่อพ้นโทษแล้วกระทำความผิดซ้ำภายใน 5 ปี ต้องระวางโทษเป็น 2 เท่าของที่กำหนดไว้ กรณีผู้กระทำความผิดเป็นนิติบุคคล ถ้านิติบุคคลทำผิดต้องรับโทษ ให้ผู้จัดการหรือบุคคลที่รับผิดชอบในการดำเนินงานรับโทษด้วย เว้นแต่จะพิสูจน์แล้วว่าไม่เกี่ยวข้อง